สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็ใกล้ถึงวันแล้วนะครับเนาะสำหรับในหวยนะครับของงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับสรุปให้แล้วเนาะสรุปนะครับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับงวดนี้ต้องเอาแล้วนะครับเนาะงวดนี้ต้องเอาแล้วนะครับสำหรับในสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสามตัวปกสลากนะครับเนาะซึ่งก็ลองดูเนาะเผื่อจะโชคดีนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยในเด่นเนี่ย นะครับมาบนนะครับมาบนก็คือจะนำพยัญชนะนะครับ ท้ายพยัญชนะนะครับข้างหน้า ตัวที่สามอ่ะก็มาดูกันนะครับอย่างเช่นในงวดที่แล้วนี่แหละ นี่ นอหนูก็ไก่จอจานเราจะเอาจอจานนะครับนับจากข้างหน้านะครับเอามาเอาตัวที่สาม นะครับนี่ในงวดนั้นนะครับ ที่เป็นปกนะครับ พืชพันธุ์และสัตว์นี่จอจานนี่ นั่นแหละนะครับโดยที่เราจะนำนะครับก็คือจะนำเลขนี้นะครับมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะได้ในเด่นบนนี่เอาในหลักหน่วยจอจานลำดับที่ศูนย์แปดเนาะของพยัญชนะไทย อ่ะนะครับนั่นแหละมาดูกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเนาะกดอยู่แล้วนะครับยังไงในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะนั่นแหละสำหรับในงวดล่าสุดก็จะเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อก็ ดูปกสลากไปด้วยเลยนะครับ พยัญชนะตัวที่สามเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ ออ่างนะครับ นี่ออ่างก็จะเป็นลำดับที่สี่สิบสามนะครับนั่นแหละเพิ่มแต้มลดแต้มนี่แหละตั้งแต่ต้นปีนะครับซึ่งนำพยัญชนะที่สามนี่แหละ ชุมชนนะครับ ชุมชนก็นั่นแหละนะครับพยัญชนะตัวที่สามก็จะเป็นชอช้าง อันนี้ก็เป็นปีใหม่ นะครับ ซึ่งเนี่ย ถ้าจับเพิ่มแต้มลดแต้มหลักหน่วยก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลที่ออก นะครับก็จะเป็นในที่ หนึ่ง ห้า เก้านี่ ก็มาทั้งนะครับทั้งหนึ่งแล้วก็เก้าเลยนะครับเนี่ย ต่อมานะครับในงวดเนี่ยนะครับ ศูนย์เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งเหมือนกัน ผลในวันที่หนึ่งกุมภานะครับเลขออกสาม ศูนย์แปด อย่างวันนี้มาศูนย์ตัวเดียวนะครับแล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับกุมภาเนาะ อ่ะลอลิงนะครับลำดับที่สามสิบหก ก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะก็จะเป็นห้า หก เจ็ดนี่แหละ งวดนั้นนะครับออกห้า เก้าเจ็ดเนี่ย มาสองตัวเลยนะครับ อืมนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับชอช้างเนาะ ลำดับที่สิบก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง เพราะมันเป็นปกคำว่าชุมชนเหมือนกันนะครับชอช้างจะเยอะหน่อย ผลในวันที่หนึ่งมีนาเนาะเลขที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่เก้า ศูนย์ห้า นั่นแหละมาทั้งเก้าทั้งศูนย์เลย ต่อมาวันที่สิบหกมีนาคมนะครับบอใบไม้เนาะสองหกลำดับที่สองหกก็จะเป็น ห้าหกเจ็ด ผลที่ออกเลยนะครับก็จะออกนะครับในที่ในแปด หกเจ็ด นั่นแหละ ก็มาสองตัวนะครับเลย สังเกตว่าจะมาสองตัวเลยเนาะเนี่ยในปกที่เป็นพืชพันธุ์และสัตว์เนี่ย ครั้งก่อนก็มาในที่ห้ากับเจ็ดครั้งนี้มาในที่หกกับเจ็ด นะครับ หนึ่งเมษายนนะครับชอช้างก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง ผลที่ออกเนาะก็จะได้ในที่หก หนึ่งแปด นะก็มาในหนึ่งเนาะนี่ สิบหกเมษายนนะครับคอควายก็จะเป็นลำดับที่ศูนย์สี่ก็เพิ่มแต้มลดแต้มก็จะเป็นสาม สี่ ห้า ผลงวดนั้นนะครับเลขออกก็จะเป็นในที่เก้า หนึ่ง เก้านี่แหละมีงวดนี้แหละนะครับที่ไม่มา เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสูตรนะครับสองพฤษภารอเรือนะครับสามสิบห้าเนาะ ก็จะเป็นสี่ ห้า หก งวดวันที่สองนะครับเลขออกก็จะเป็นในที่หก สี่ สอง นะนั่นแหละมาทั้งหกนะครับสี่กับหกก็มา ขาดแค่สองนะนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้สิบหกนะครับพฤษภาคมพอผ่านนะครับก็ลำดับที่สามสิบ ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง ผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นที่ในศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนั่นแหละก็มาทั้งศูนย์แล้วก็หนึ่ง ต่อมานะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนชอช้าง ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง เก้า หกเนี่ย หลังๆนะครับมาสองตัวเลยเนาะหลังจากที่หลุดงวดนี้ไปเนี่ยนี้มาสี่กับหกวันนี้มาศูนย์กับหนึ่งวันนี้มาเก้ากับหนึ่งเนี่ย นั่นแหละต่อมาวันที่สิบหกนะครับสิบหกมิถุนายนก็จอจานนะครับ ก็เป็นปกนะครับพืชพันธุ์และสัตว์เหมือนกันก็จะเป็นเจ็ด แปด เก้า ผลที่ออกเลยนะครับก็จะได้ในที่ใน แปดศูนย์เจ็ด นั่นแหละนะครับเนาะก็มาทั้งแปดแล้วก็เจ็ดเนี่ยถ้าจับดีๆนี่ก็ไม่แน่นะสามตัวเลยนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่ง กรกฎาคมงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นชอช้างเนาะเป็นปกชุมชน ก็จะได้ในเก้าศูนย์หนึ่ง ผลที่ออกนะครับจะเป็นในที่ในสี่หนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่ะก็มาแค่หนึ่งเนาะเออนะครับเขามาสองตัวนี้งวดนี้มาตัวเดียว นั่นแหละนะครับเนาะในงวดล่าสุดก็จะได้ในนะครับออ่างนะครับออ่างพยัญชนะตัวที่สาม นะครับก็คำว่าผิดเสื้อนั่นแหละนะครับ พยัญชนะนะครับที่สามเป็นออ่างนะครับลำดับที่สี่สิบสามของพยัญชนะไทยนะครับก็จะได้ในที่ในสอง สาม สี่ นั่นแหละนะครับเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูนะครับ ในปกเฉพาะพืชพันธุ์และสัตว์เนี่ย มันจะมาสองตัว นะครับ วันนี้มาแปด อ่ามาแปดแล้วก็เจ็ด นี่ ส่วนในงวดนี้นะครับ พืชพันธุ์และสัตว์เหมือนกัน อามาหกแล้วก็เจ็ด แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาก็มา ห้า แล้วก็เจ็ด นะนะครับ ก็มา แบบนี้สองงวดเลยเนาะนี่ ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดนี้ นี่แหละนะครับก็เดี๋ยวลองจับนะครับ จับไปในที่ในสองตัวเนาะเผื่อจะเป็นในตัวโต๊ดนะครับ ก็จะวนกันอยู่นี่แหละสอง สาม สี่นะครับ ก็จะได้นะครับในที่ สอง สาม สี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง สอง สอง สาม สอง สี่ อ่าสาม สอง สาม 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 สี่แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง สี่ สาม แล้วก็สี่ สี่ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในชุดบนนะครับอาจจะเป็นคู่โต๊ดหรือจะเป็นนะครับคู่ตรงเหมือนในงวดนี้ก็ได้เนาะมันสลับกันหรือเปล่านะอันนี้มา หลักร้อยหลักหน่วยงวดนี้มาคู่เต็มๆนะครับแล้วก็ นี่มาหลักร้อยหลักหน่วยหรือว่างวดนี้จะคู่เต็มๆนี่แหละใครชอบเลขไหนก็นำไปจับกันได้นะครับเนาะ ซึ่งนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งในหลักร้อย ผมลองไปดูแล้วนะครับผมลองไปดูแล้วซึ่งสูตรที่ผมทำลงไปในที่ช่องชัยดวงเฮงนี่นะครับซึ่งได้ในหลักร้อยนะครับในที่หนึ่งกับหก หลักร้อยหนึ่งกับหกเนาะก็จับคู่ก็จะได้ประมาณนี้ นี่แหละนะครับ ก็หวังว่าจะมีชุดที่สมาชิกถูกใจกันนะครับ นี่แหละจับหลักร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับนี่แหละชุดสามตัวนี่แหละนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับเนาะถ้ามาก็ยินดีด้วยนะครับถ้าไม่มานี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะก็เป็นเพียงแนวทาง ซึ่งในหลักร้อยหนึ่งเนี่ย มันก็ไปชนกันนะครับไปชนกันกับในสูตรที่ผมลงให้ในที่ชายดวงเฮงเนาะนะครับซึ่งหลักร้อยให้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง เนี่ยแล้วก็สูตรเนี่ย แปลงออกมาเนี่ยก็ได้สามตัวในชุดนี้ ส่วนในชุดโต๊ดนี่ มีนี่แหละนะครับ เนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสองสองสามสองสี่ ก็เออนะครับซึ่งมาชนกัน ในที่ใน สองสอง สองสามสองสี่ หนึ่งไม่มี หนึ่งอาจจะเป็นในคู่โต๊ดแบบนี้ก็ได้มีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นคู่โต๊ดก็ได้หรือว่าจะจับ เข้าสามตัวก็จะได้ในชุดนี้นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเนี่ย ในชุดนี้ หรือใครจะเอาในชุดนี้ ซึ่ง ในชุดนี้นะครับซึ่งผมดูในพยัญชนะท้ายสี่ตัวเนาะ ซึ่งมันก็ได้หลักร้อยที่เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับมีเก้าด้วยแต่มันจะเยอะไป เนี่ยใครชอบเก้าก็นำไปจับ นำไปจับนั่นแหละนะครับสองตัวเหมือนเดิมเนี่ย หรือใครชอบในชุดนี้นะครับ แต่ชุดนี้นะครับมันไปชนกันกับใน สูตรนำหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนั่นแหละ ชนกันในที่ในศูนย์ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่เนี่ย เนี่ยหรือว่ามันจะมาในชุดนี้นะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่นะใครชอบในชุดนี้ก็นำไปจับกันนะครับจับก็ขอให้โชคดีกันนะครับเนาะใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านนะครับได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะห้าไม่มีเลยนะครับเนาะห้าผมไม่มีเลยนะครับอ่ะลองแคปหน้าจอกันไปในชุดนี้ใครชอบก็นำไปจับนะครับ เออห้าผมนี่มาล่างหรือเปล่านะครับเนาะ หรือว่าห้าจะมาบนหรือว่าจะเป็นในห้าเนี่ยมาจับกับในชุดเนี้ย เนาะ อืมนะครับห้าผมนี่ไม่มาบนเลยนะครับมาล่างเลยหรือเปล่านะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนี่ย เนี่ยพอสูตรสี่เก้าเก้าแล้วก็สูตรสิบเก้าปีเป็นสูตรเก่าเนี่ยยังมีห้าอยู่เลยเนาะห้ากับแปดเนี่ย แต่ในนี้ไม่มีห้าเลยเนาะ หรือว่าจะจับห้ามานี่ ถ้าจับห้ามาใส่นี่ก็มาชนกันเนาะในที่ห้าสามสี่เนี่ยเออก็ไม่แน่นะครับสูตรนี้นี่เคยเข้าสามตัวมาก็บ่อยแล้วนะครับเป็นสูตรเก่าเนาะใช้ได้มาตั้งแต่ในปีที่แล้วเลยนะครับเนาะเนี่ยพอเข้านี่ก็เข้าแบบเข้าหน้าใจหายเนาะเข้าสองงวดติดก็มาแล้วสามตัวนี่นะครับชุดงวดนี้มันชนกันมันก็เลยได้สี่ชุดนะครับปกติก็ได้แปดชุดนั่นแหละนะครับเนาะเนี่ย ห้าสามสี่ เนี่ยหรืออาจจะเป็นห้าสามสี่ อืมนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับหรือจะนำแปดมาจับ นะครับแปดตัวนี้ไม่มีเลยเนาะเอาห้าเนี่ยแต่ผมก็ชอบห้าเนาะคิดว่าห้ามันจะมาบนนะครับหรือว่ามาล่างนะครับแต่ที่แน่ๆแต่มีหานะงวดนี้นะครับเนาะอ่ะ นี่แหละสำหรับในชุดนี้นะครับใครชอบก็นำไปจับใครชอบชุดเมื่อกี้ก็นำไปจับกันนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ สูตรปกสลากนะครับ แน่นะครับนั่นแหละมาแทบทุกงวดนะครับ มีงวดนี้แหละที่ไม่มานะครับ แต่หลังจากเนี้ยก็มาสองตัวเลยเนาะเนี่ย มาทั้งสี่แล้วก็หก เออหลังๆมาสองตัวนะครับมางวดนี้นี่มาแค่ตัวเดียว เนี่ยศูนย์หนึ่งสองเนี่ย หนึ่งเก้าเนี่ย มันนี้มาออกข้างหน้าเนาะ แล้วก็ นี่เลยในงวดที่แล้วนี่ ที่เป็นปกพืชพันธุ์นี่แล้วก็งวดล่าสุด ให้เก้าศูนย์หนึ่งเนาะก็มาหนึ่งในที่ในหลักสิบ อ่ะนี่แหละนะครับแล้วก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับว่าจะมาในบนในผมว่าก็ก็ก็ มีมาแน่นอนนะครับในบนนี่แหละค่อนข้างมั่นใจมั่นใจแบบนะครับมั่นใจแบบ นะครับ ร้อยนะครับร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาให้ไปร้อยสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะเออนะครับนี่แหละ สองสามสี่นี่แหละมาบน นะครับร้อยสองเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้โชคดีนะครับก็รอในชุดสรุปในคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสุดท้ายแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ขอให้นะครับสมาชิกที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับใครหวังอยากถูกสองตัวก็ขอให้ถูกสามตัวใครอยากถูกสามตัวก็ขอให้ถูกหกตัวขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ